เมื่อหลังเที่ยงคืนกำเนิดเวลา ยี่สิบห้า นาฬิกาขึ้นในโลกคู่ขนานเกิดคอลเลกชัน
จึง
Hey One Star Series twenty-five O'Clock in the Night ขึ้นค่ะ และในเขาวงกตแห่งเวลานี้จะมี
ค่ะ
character ไหนบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และน้องคนแรกเราเลือกกล่องที่หนักที่สุดค่ะ เราได้เป็นน้องโอไซทุกคน น้องจะใส่ผ้าคลุมล่องหนแอบมองทุกคนอยู่จากบนฟ้า และที่สำคัญน้องสามารถเรืองแสงได้ด้วยค่ะ คนต่อมาที่เราเปิดได้นะคะ
ค่ะ
เป็นน้องจอยผู้ฮิวใจค่ะ ที่เชื่อว่าตอนกลางคืนก็สวยเหมือนตอนกลางวันนั่นเอง และต่อด้วยน้องอาซือขี่ยูนิคอร์นที่น่ารักมากๆ
และ
เป็นตัวแทนของการบอกให้ตัวเองกล้าที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เจอค่ะและน้องอาซือคนที่สองก็มาต่อๆกันเลยค่ะน้องคนนี้อยากบอกให้ทุกคนศรัทธาในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งนั้นจะทำให้เราเดินไปในทางที่ถูกต้องค่ะ และคนต่อมาก็น่ารักนะคะ
ค่ะ
ทุกคนคือน้องตนตวนที่รักในความยุติธรรมทำให้เราตระหนักได้ว่าการทำดีหรือทำชั่วก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นค่ะ
จะ
และน้องตนตวนคนที่สองก็มาแล้วค่ะทุกคน
ค่ะ
น้องคนนี้เหมือนกำลังถูกสิ่งล่อใจหรือถูกปีศาจรอบล้อมตัวเองอยู่
อืม การจะขจัดออกไปได้นั้นก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะ
และต่อด้วยน้องจอยผู้เป็นแสงสว่าง